คิวที่ 12 ได้แล้วจ้า
พร้อมแล้วครับ ส่งมาเลยครับ
คุณป้าอยากจะเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงดาดฟ้าแบบ 100% ไหมคะ
แล้วเธอต้องการเท่าไหร่ล่ะ
100,000 บาทค่ะ หนูจะยกให้ทุกอย่างเลย แล้วออกไปจากที่นี่ ดีไหมคะ Lovely Family TV
อ่ะนี่ออมเงิน10,000
ค่าอะไรเหรอมิ้ว
ก็เงินค่าน้ำค่าไฟที่เราต้องจ่ายไง
ขอบคุณนะมิ้ว
ไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่ของมิ้ว เราไปทำงานก่อนนะ
สู้ๆนะ คุณป้า
เอามานี่
อะไรกันคะคุณป้า
นี่มันเงินของหลานฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะเอา เธอมีปัญหาอะไร เอาหนูลูกแบกเอาไปลูก 3,000 น้องฟ้า 2,000
ขอบคุณค่ะ
คุณป้าคะ เงินนั่นมันเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวนะคะ ถ้าคุณป้าเอาไปหมด งั้นก็หาทานกันเองนะคะ
เอาเหรอ อ่ะ เอาไป แล้วก็จัดการทั้งหมดทุกอย่างด้วยล่ะ
1,000 บาท มันจะไปพอค่าน้ำค่าไฟอะไรล่ะคะ
โถพี่ออม เดี๋ยวพี่มิ้วหลานรักของคุณแม่ก็ดิ้นรนมาจ่ายเองนั่นแหละ
ใช่ แล้วถ้าพวกเธอไม่จ่าย แล้วบ้านหลังนี้โดนตัดน้ำตัดไฟ พวกเธอสองคนเตรียมตัวออกจากที่นี่ได้เลย
อ่ะ เอาไป
โถ เงินแค่1,000จะไปพออะไร แค่นี้มิวก็ต้องทำงานหนักอยู่แล้ว คุณป้าคะ
มีอะไร เธอขึ้นมาทำไม
หนูจะมาขอเปิดร้านขายข้าวราดแกงที่หน้าบ้านได้ไหมคะ
ฮะ ที่หน้าบ้านฉันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ได้ไหมคะ
ไม่ ฉันไม่ให้ขายหน้าบ้านฉัน
ทำไมล่ะคะคุณป้า
ก็เพราะมันจะเสียวิสัยทัศน์หน้าบ้านของฉันยังไงล่ะ
แต่ว่า หนูต้องช่วยมิ้วหาเงินนะคะคุณป้า
คุณแม่คะ ถ้าพี่ออมขายกับข้าวแล้วได้เงินเราก็จะมีเงินใช้เพิ่มนะคะ
ใช่ครับคุณแม่
ก็ได้ ฉันให้เธอขายก็ได้
ขอบคุณค่ะคุณป้า
แต่
แต่อะไรเหรอคะ
ห้ามขายหน้าบ้านฉัน เพราะฉันอายชาวบ้านเขา
อ้าว ไม่ให้ขายหน้าบ้าน แล้วให้ขายที่ไหนล่ะคะคุณป้า
ก็ขายบนหลังคายังไงล่ะ
แล้วทีนี้ จะไปขายที่ไหนดีเนี่ย คิวที่ 12 ได้แล้วจ้า
พร้อมแล้วครับ ส่งมาเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ
คิวที่ 30 ได้แล้วจ้า คิวที่ 55 ได้แล้วจ้า คิวที่ 62 ได้แล้วจ้า คิวที่ 75 ได้แล้วจ้า นี่ค่ะ 5,000
5,000
ใช่ค่ะ
เงินอะไรของเธอ
หนูให้เป็นค่าเช่าที่ขายข้าวแกงบนดาดฟ้าค่ะ
พี่แม็กขนลุก พี่ออมขายได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้ให้ตั้ง5,000
ก็พอขายได้แล้วจ้ะ เสียดาย ทุนน้อยไปนิด
คุณแม่ครับ เราเอาเงิน5,000นี้ไปหุ้นกับออมดีไหมครับ เราจะได้มีเงินกันเยอะๆ
อ่ะ
อะไรเหรอคะคุณป้า เอาเงินคืนหนูทำไม
รับไปเถอะนะ ฉันไม่ได้คืนเธอ เงินนี่คือค่าที่ฉันจะเป็นหุ้นส่วนร้านเธอ
ฮะ หุ้นส่วน
ใช่
ของคุณป้า 5,000 ค่ะ
ขอบใจ
ของพี่แบ๊ก 3,000 ค่ะ ของน้องฟ้า 2,000 จ้ะ คุณป้าคะ
มีอะไร
คุณป้าอยากจะเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงดาดฟ้าแบบ 100% ไหมคะ
ฮะ ถามแปลกๆฉันเป็นเจ้าของบ้านยังไงฉันก็มีสิทธิ์อยู่แล้วสิ
แต่อุปกรณ์ทุกอย่างกับสูตรมันเป็นของหนูนะคะ
แล้วเธอต้องการเท่าไหร่ล่ะ
100,000 บาทค่ะ
ฮะ
ฮะ 100,000
100,000
ใช่ค่ะ หนูจะยกให้ทุกอย่างเลย แล้วออกไปจากที่นี่ ดีไหมคะ
แบบนี้ก็ดีนะคะคุณแม่
ใช่ครับคุณแม่ รายได้วันหนึ่งตั้งหลายบาทเลยนะครับ
แล้วมิ้วไปด้วยหรือเปล่า
ไปด้วยสิคะ
ปล่อยมันไปเถอะครับคุณแม่
ใช่ค่ะ เราขายข้าวแกงบนดาดฟ้าก็อยู่ได้แล้ว
งั้นฉันตกลง เฮ้ย ทำไมไม่เห็นมีลูกค้าเลย
นั่นสิครับคุณแม่ ไม่เห็นเหมือนตอนที่ออมขายเลย
คุณแม่คะไรเดอร์มาค่ะคุณแม่
นี่ไรเดอร์ไรเดอร์จอดก่อนจอดก่อน ไม่เห็นมารับออเดอร์ที่ร้านฉันเลย ไม่มีออเดอร์ของฉันบ้างเหรอ
โอ้ยป้า เจ๊ออมเขาไปเปิดร้านข้าวแกงใหม่ที่หลังตลาดนู่น
ฮะ เปิดร้านใหม่
ใช่ครับ ลูกค้าเขาติดใจฝีมือเจ๊ออมเขาก็ไปซื้อร้านเจ๊ออมนู่นเขาจะมาซื้อร้านป้าทำไม ผมไปก่อนนะป้า พอดีมีออเดอร์ร้านเจ๊ออม50 ถุง
คุณแม่ทำไมออมทำแบบนี้กับเราเนี่ย
นั่นสิคะ
นี่เราเสียรู้มันเหรอเนี่ย
แบบนี้เงิน100,000ที่พวกเราให้ไป พี่ออมต้องไปเปิดร้านใหม่แน่ๆเลยค่ะ
นั่นน่ะสิทำไมชะตาชีวิตถึงได้กลั่นแกล้งครอบครัวพวกเราแบบนี้เนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน